นอนได้ยัง ไป นอนที่หนูเลย ไปนอนที่หนูเลย ที่หนูอยู่ไหนลูก ไป นอนที่หนูเลย ไป ไปเร็ว ไปนอนที่หนูเลย ที่หนูอยู่ไหน มาถกกระโปรงแม่ ที่หนูอยู่ไหน ไปเร็ว ง่วงนอนแล้วไปเร็ว ไปเร็วๆ ไปนอน อะไร มงเลย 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 มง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  เออ จุ๊บมงยังอะจุ๊บมง